สวัสดีครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์มาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับโดยทางเพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความไว้ดังนี้ครับสถานที่ท่องเที่ยวที่คล้ายกันในเวียดนามแล้วก็กัมพูชา #เวียดนามสะพานมือสีทองถูกเปิดใช้ในบานาฮิลใกล้เมืองดานังในเดือนมิถุนายนปี 2028 สะพานแขวนอยู่เหนือระดับน้ำทะเลกว่า 1,400 เมตรดูจากระยะไกลดูเหมือนริบบิ้นสีทองเลื่อนอยู่ระหว่างมือทั้งสองมือสะพานคนเดิน 8 อ่าวยาวเกือบ 150 เมตรต้องใช้เงินลงทุนประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ #Cambodia River Glass ร้านอาหารและก็รีสอร์ทสไตล์กัมพูชาในจังหวัดกำปงจามประเทศกัมพูชาซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ได้มีประชาชนชาวอาเซียนมากมายได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวอาเซียนมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากชาวอาเซียนท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าฉันน่ะไม่เห็นด้วยกับบางคนที่บอกว่ากัมพูชาลอกเลียนแบบสะพานเวียดนามจริงๆแล้วสะพานในกัมพูชาได้รับการออกแบบแล้วก็สร้างแตกต่างจากสะพานในเวียดนามจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ว่าแค่อ่านก็ขนลุกแล้วคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับการเปรียบเทียบที่สร้างความสุขให้กับทุกคนครับแอดมินฉันน่ะรักมันคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับมองจากดาวอังคารน่ะยังรู้เลยคอมเมนต์ท่านต่อมาก็ยังเป็นชาวไทยนะครับคนทั้งโลกน่ะเขามองออกนะนอกจากคนบางประเทศที่สมองไม่พอที่จะคิดคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับฉันไปเที่ยวเกือบทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉันเห็นว่าเวียดนามสร้างสิ่งต่างๆมากมายก่อนเพื่อนบ้านอื่นๆแน่นอนว่าแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันแต่การเปรียบเทียบนี้น่ะตลกดีมันก็เหมือนกันเมื่อคุณเปรียบเทียบอาคารเล็กๆในไทยกับตึกละฟ้าใหญ่ในสิงคโปร์คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาว้าวสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งโดยชาวกัมพูชาคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับสวยงามตามสถานภาพคอมเมนต์ท่านต่อมาก็ยังเป็นชาวไทยนะครับน่าสงสารความอยากมีอยากเป็นของน้อนคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโรแมนติกเวอร์รีสอร์ทคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับก๊อปปี้ทุกอย่างจริงๆคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวไว้ว่าจุดหมายปลายทางที่น่าดึงดูดที่สุดในกัมพูชาที่ฉันอยากไปที่นั่นคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับคุณควรแบ่งปันนครวัดในเมืองดานังด้วยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามฉันคิดว่าเวอร์ชั่นกัมพูชาก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาเวียดนามสวยแล้วก็ดูเป็นทางการคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวไทยนะครับสะพานแบบเวียดนามก็มาคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาตามงบประมาณและจริงๆกะจะให้ใหญ่กว่านี้คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไว้ว่า ยกนิ้วให้เวียดนามชนะแบบลอยลำคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับการออกแบบที่ยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเวียดนามเก่งที่สุดแล้วก็ดูสวยงามมากคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าที่สุดของการคัดลอกสไตล์กัมพูชาคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับไม่เลวนี่สร้างสรรค์มากแค่ร้านอาหารท้องถิ่นเล็กๆคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าเราน่ะไม่ได้สนใจว่าชาวกัมพูชาจะชอบหรือว่าไม่ชอบเวียดนามแต่โปรดอย่าเปรียบเทียบกันคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาเวียดนามน่ะคือที่หนึ่งคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับทั้งเคลมทั้งก๊อปไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยจริงๆคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับเวียดนามน่ะก็ลอกเลียนแบบกัมพูชาคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านถัดมากัมพูชาน่ะต้นฉบับทุกอย่าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับกัมพูชาน่ะเรียนรู้การคัดลอกทุกอย่างจากเจ้าหนี้ชาวจีนคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมากล่าวว่าไม่น่าเปรียบเทียบเลยจริงๆเพราะว่าของกัมพูชาน่ะน่ารักมากๆฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมามากล่าวแบบติดตลกเอาไว้ว่าเวียดนามน่ะก๊อปปี้แน่นอนคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับสร้างทีหลังแต่บอกว่าเป็นต้นฉบับไว้ก่อนเดี๋ยวปูนก็เก่าเองอีกไม่เกิน2ปีเหม็นต้องรอได้สู้ๆคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่า original โคตรของการเคลมเคลมโบเดียคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่ามันคือแรงบันดาลใจของรีสอร์ทไม่ใช่ระดับชาติขอยกตัวอย่างระดับชาติอย่างเช่นสะพานพร้อมต่อหม้อมีราวแขวนอะไรแบบนี้คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมามาตั้งคำถามเอาไว้ว่า 2,000 ล้านดอลลาร์คืออะไรท่านนี้น่าจะมาทักท้วงเรื่องงบประมาณในการก่อสร้างที่ทางเพจได้โพสต์เอาไว้นะครับเอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ท่านต่อมากันดีกว่านะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าเป็นไปตามสติปัญญาแล้วก็งบประมาณคอมเมนต์ต่อมามากล่าวไว้สั้นๆว่ามือเทพกับมืออสูรคอมเมนต์ต่อมาครับก๊อปปี้ไปทั่วแล้วก็บอกว่าเป็น original คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับแค่นี้นะคนกัมพูชาก็ทำได้คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ยังเป็นชาวกัมพูชานะครับสะพานดั้งเดิมนะก็คือกัมพูชาคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่ามันก็พยายามก๊อปทุกอย่างที่ติดว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปนั่นแหละแต่กลับทำไม่ได้แบบเขาคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าคุณภาพของเขมร original จริงๆเขมรจะมีทุกอย่างเหมือนชาติอื่นๆแต่คุณภาพของเขมรน่ะต่ำกว่าเสมอนิ้วแห้งเลียวสงสัยจะอดอยากคอมเมนต์ท่านต่อมาครับอีกไม่นานนะก็คงจะมาบอกว่าเวียดนามนะก๊อปเขมรร้องกระทรวงให้ตรวจสอบแบบวัดภูม่านฟ้าคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากัมพูชานะมีทุกอย่างแต่ว่าไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไปว่าเขามีอะไรก็อยากจะมีตามหมดแล้วก็อ้างว่าคนอื่นนะทำตามประเทศของตัวเองคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับสไตล์เดียวกันแต่ว่าคนละงบประมาณคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเป็นยังไงล่ะชอบว่าคนนู้นคนนี้ว่าขี้ขโมยดีนักที่แท้ตัวเองนั่นแหละตัวดีเลยคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เขมรบอกว่าสะพานนี้นะเอาแบบมาจากนครวัดที่มีมาเป็นพันๆปีคอมเมนต์ท่านต่อมาแกะสลักสะพานมือบนผนังกำแพงวัดหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าแยกไม่ออกเลยทีเดียวก๊อปอย่างเนียนใคร original กันแน่คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากัมพูชาน่ะเป็นของดั้งเดิมเพราะว่าทำจากไม้อายุล้านปีส่วนของเวียดนามน่ะทำจากคอนกรีตคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับคนกัมพูชาน่ะขโมยจากเวียดนามคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาเวียดนามน่ะคือ number one คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าที่แบบนี้กลับไม่ว่าตัวเองก๊อปปี้คนอื่นเขาคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเวียดนามก๊อปปี้มาจาก Cambodia หรือเปล่าฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาน่ะไม่ต้องการมิตรภาพพวกเขาน่ะลอกเลียนแบบตามความต้องการคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอย่าว่าน้องเหม็นเลยอุตส่าห์ลงทุนสร้างแต่นักท่องเที่ยวก็ยังไปเที่ยวเวียดนามอยู่ดีมีแต่คนพื้นเมืองเขมรกับชาวต่างชาตินิดหน่อยเที่ยวมีทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เขมรคอมเมนต์ท่านต่อมาครับประเทศกัมพูชานะเขาไม่มีกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์จึงสามารถจะสร้างอะไรก็ได้คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับทำไม่ดีเท่าของจริงคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับเป้าหมายต่อไปนะต้องหอไอเฟล คอมเมนต์ต่อมาครับน่าอับอายกับก๊อปปี้แลนด์และคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านสุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่านั่นเป็นศิลปะสูงสุดของกัมพูชาสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนก็จะประมาณนี้นะครับหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป